ครับผมอาจารย์ครับต้องถามก่อนเลยนะครับว่าระบบครอบครัวเนี่ยของอิสลามเนี่ยมันแตกต่างจากศาสนาอื่นไหมครับอาจารย์
ใช่แน่นอนครับ
ต่างยังไงครับอาจารย์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิอัจมะอีน วิถีของมุสลิมเนี่ยนะครับ ก็ใช้หลักการใช้กฎจากพระผู้เป็นเจ้า
ครับ
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลักวิถีครอบครัวของมุสลิมเนี่ย จะมีลักษณะที่คล้ายๆกันกับ ศาสนาที่มาจากพระผู้เป็นเจ้า
ครับ
ถ้าเราไปดูในสมัยก่อนเนี่ย บท สิ่งที่มันจะเหมือนกันก็เยอะ ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมคริสเตียน
ครับ
หรือว่ายิว
อืม
นะครับเนื่องจากรับมาจากสามเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต่าง จากคนทั่วไปอย่างสมัยก่อนคนยิวเนี่ยเวลาเขาสอนการเข้าห้องน้ำเนี่ยเขาจะให้ล้าง
อืมครับ
จนกระทั่งชาวมะดีนะห์ที่อยู่ที่นั่นเนี่ยเขาก็ล้างอันเนื่องมาจากคนยิวเขาล้างกัน
อืม
นะหรือว่าอาจจะในเรื่องของการไม่กินอาหารที่เป็นสกปรก ก็จะมีอะไรที่มันคล้ายๆกันอยู่การอบรมการสั่งสอนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมุสลิม กับศาสนาที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยก็จะมีความจะมีความคล้ายกันแต่ก็อาจจะแตกต่างกันบ้างเพราะเนื่องจากยุคสมัยที่แตกต่างกันไปแล้วก็หลักความเชื่อที่แตกต่างกันไป
ครับผม
ซึ่งได้อาจจะมีความเขาเรียกว่าแตกต่างกันไปในช่วงหลังนะครับตั้งแต่อิสลามได้มา
ครับผม
ครับผม
อาจารย์ครับเขาบอกว่าครอบครัวมุสลิมเนี่ยที่จะเป็นครอบครัวที่ดีได้เนี่ยจะต้อง มีผู้นำที่ดีอันนี้ยังไงครับอาจารย์
ใช่ครับ คือนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยสอน ว่าให้ตามผู้นำ
อืมครับ
สอนให้ตามผู้นำนะครับ แล้วถ้าผู้นำนี่คือเป็นคำสั่งใหญ่เลยแม้กระทั่งว่าภรรยาก็ต้องตามสามี
ครับ
ลูกๆก็ต้องเชื่อฟังพ่อแม่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันผู้นำไม่ตามผู้นำเนี่ย ก็ปัญหา
อืม
อย่าว่าแต่ ในครอบครัวนะครับ คนในเมืองเนี่ยคนในบ้านในเมืองเนี่ยเขาไม่ตามผู้นำเนี่ย วุ่นไหมฮะ
คุณ <laughs>
วุ่นนะฮะเขาบอกว่าอย่าทำนี่ก็ทำอย่าพา ก็แล้วแต่กฎหมายบ้านเมืองที่วางเอาไว้ อิสลามก็ส่งเสริมให้ตามผู้นำนี่คือในองค์กรระดับใหญ่นะ
ครับ ครับ
พอระดับย่อยลงมาในระดับชุมชนในระดับหมู่บ้านในระดับครอบครัว
ครับ
นะครับแต่ละคนก็ มีผู้นำโดยเฉพาะผู้นำที่ดี
อืม
นะนบีอิสลามได้สอนถึงขนาดที่ว่าการตามผู้นำที่ดีเนี่ยการตามผู้นำเนี่ยก็เหมือนกับการเขาตามฉัน
อืม
และการที่เขาตามฉันเนี่ยก็เหมือนกับตามอัลลอฮ์ตามพระผู้เป็นเจ้านะครับนี่คือหลักการของอิสลามเพราะฉะนั้นผู้นำที่ดีนั้นมีความสำคัญและคนที่อยู่ข้างในเนี่ย ถ้ามีผู้นำที่ดีนะเขาก็จะพาครอบครัวไปสู่เส้นทางที่ดีได้แต่ถ้าเกิดผู้นำไม่ดีแล้วก็ยุ่งเหมือนกัน
อืม อืม ครับ <chuckles> และการปลูกฝังเด็กๆนี้เราจะต้องปลูกฝังในช่วงไหนเป็นสำคัญครับอาจารย์ในอิสลามแล้วครับ
ครับผม จริงๆแล้วอิสลามเนี่ยสอนให้ ปลูกฝังตั้งแต่ยังไม่มีลูกเลย
อืมก่อนมีลูกเลยครับอาจารย์
ก่อนมีลูกเลยพระนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฟัรบิซาติดดีนตะริบัตยาดาก เจ้าจงเลือกผู้หญิงที่ เป็นคนมีศาสนาก็คือเป็นคนดี
อื มครับ
เป็นคนศาสนานี่คือเป็นคนดี ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอิสลามหรืออาจจะเป็น คนพุทธก็เลือกผู้ชายที่เขาอยู่ในศีลธรรม
ครับ อืม
มุสลิมก็เลือกผู้หญิงที่ อยู่ในศีลธรรมอยู่ในหลักของศาสนา แม่ดี ลูกก็จะดีไปด้วย
ครับ
แต่อาจจะไม่เสมอไปนะฮะบางทีแม่ดีแต่ลูกไม่ได้เรื่องก็มีอุตส่าห์เลี้ยงมาดี
ครับครับ ครับ <chuckles>
นะแต่ว่า
ครับ
เรียกว่าไม่ตามครอบครัว
ครับ
แต่โดยทั่วไปพอแม่ดีแล้วเนี่ย ได้แม่ที่ดีแล้ว ตั้งครรภ์
ครับ
อิสลามสอนแม้กระทั่งคลอดลูก มารยาทแม้กระทั่งการคลอดลูกจะคลอดไปแล้ว ถ้าได้ลูกชายอย่าแสดงความดีใจเกินเหตุถ้าได้ลูกสาวอย่าแสดงความเศร้าโศกเสียใจ
อืมครับ ครับ
เหมือนกับคนบางคนในปัจจุบันก็เหมือนกันพอได้ลูกสาวแล้วไม่ค่อยดีใจ เซ็งๆพอได้ลูกชายโอ้จัดงานฉลองไม่ใช่อิสลาม
<chuckles>
ถ้าได้ลูกชายก็อย่าแสดงความดีใจเกินไปได้ลูกสาวก็อย่าแสดงความเสียใจมากเกินไปและส่วนมากนี่คำสอนของอิสลามนะและส่วนมากผู้หญิงมักจะรอดปลอดภัยมากกว่าผู้ชาย
ครับ อืม
เพราะอะไรเพราะผู้ชายสุดท้ายแล้วเป็นไงไปตีรันฟันแทงติดยา
<chuckles> ครับ
ใช่ไหม บางที โตขึ้นมา มีทรัพย์มีสินก็ไปหมดกับลูกกับเมียกับพ่อแม่ก็มักจะถูกหลงลืมแต่ผู้หญิงอ่ะ มีเงินเท่าไหร่ส่งกลับให้พ่อแม่
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าความดีนั้นจะต้องได้ลูกชายและก็ลูกสาวไม่ได้เรื่องไม่ใช่นะบางทีบางครั้งส่วนมากด้วยซ้ำไปความดีมักจะมากับลูกสาว
ครับอาจารย์ครับในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนี่ยการดูแลลูกเนี่ยต้องถือว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนไปจากเดิมมากมายนะครับอาจารย์ในยุคที่ว่าโซเชียลมันมีอิทธิพลกับการใช้ชีวิตในทุกวันนี้อาจารย์
จริงๆถ้าเติบโตมาในหลักการของอิสลามเนี่ยโอกาสรอดสูง
อืมครับ
เพราะหนึ่ง ไอ้ ยุคสมัยเนี่ยอาจจะต้องเรียนเรื่องของเทคโนโลยีเพิ่มเติมไปหน่อยแต่ยุคสมัยเนี่ยการพนัน
ครับครับ
เด็กถ้ามันโตมาไม่เล่นการพนันเนี่ย ที่บ้านเขาสอนว่าห้ามเล่นการพนันเนี่ยพนันบอลในโรงเรียนก็ไม่ได้ พนันแม้กระทั่งจะไปตู้หยอดเหรียญและออกมาเป็นไข่ดวงไหนและของข้างในจะเป็นอะไรก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กไม่ได้นะลูกนะอันนี้มันพนันนะลูกมันบาปนะไอ้ไปใส่เหรียญหยอดแล้วไปสุ่มเสี่ยงติ้วเสี่ยงทาย
<chuckles>
นะพอเขาเติบโตขึ้นมาโอ้การพนันไม่ได้นะพนันบอลพอโตขึ้นมาก็โอกาสที่จะถูกพนันออนไลน์ ก็ยาก
ครับ
เรียกจะแทบจะเป็นศูนย์เลยเพราะฉะนั้นมุสลิมที่ถูกปลูกฝังเรื่องอิสลามมาเนี่ยพนันนี่ก็จะพ้นละ
ครับ
สุราก็เหมือนกันก็จะพ้นละซีนาเขาก็จะพ้นละเพราะอะไรถูกตัรบียะห์ถูกฝึกมาก็อาจจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีให้ถูกต้องระวังนะอย่าไปกด ลิงก์มั่วๆนะเดี๋ยวจะโดนดูดเงินในแอปนะ
ครับ <chuckles>
ก็ดีขนาดธนาคารอิสลามก็ยังดีไปฝากธนาคารอิสลามสิ
ครับ
ผมไม่ได้มาประชาสัมพันธ์นะธนาคารที่เขาเบิกยากๆอ่ะ
อืม
เบิกเท่าไหร่ก็เบิกยากสักทีต้องต่อคิวกันเบิกเนี่ยอันนี้เราไปฝากสิ
ครับ
จะได้ไม่เงินจะได้ไม่หายนี่ก็เป็นตัวอย่างของการให้รู้ให้ทันของสังคม และก็เรื่องของการแชร์ลูกโซ่ก็เหมือนกันแชร์ลูกโซ่เนี่ย
อืม
ที่โดนกันเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักการของอิสลามจริงๆเนี่ยก็จะไม่โดนด้วย
ครับ
เพราะถ้าเราเข้าใจหลักการของแชร์ลูกโซ่เนี่ยส่วนใหญ่จะให้เงินตอบแทนที่ค่อนข้างจะเวอร์และมาจากเงินที่แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับจากเงินฝาก เป็นเปอร์เซ็นต์ของเงินที่ฝากที่ลงร่วมไปลงทุนถ้าเราเข้าใจจริงๆมันคือดอกเบี้ย
อืม
พอเขาร่วมเป็นดอกเบี้ยมันฮารอมเขาก็จะไม่ตกลงไปในแชร์ลูกโซ่ด้วย
ครับ
แต่เนื่องจากว่า
อืม
ไม่มีความรู้หรือไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ เพราะไม่ได้เรียนเรื่องศาสนามา ก็อาจจะถูกหลอกไปได้ นะโต๊ะครูบางคนก็อาจจะโดนหลอกไปได้เหมือนกัน
ครับ
เพราะความโลภครอบงำ จนลืมหลักการบางอย่างไปนะครับผม
อาจารย์ครับปัญหาสังคมทุกวันนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีเด็กเกเรเด็กไม่เรียนหนังสือแล้วก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการนำไปสู่อาชญากรรมในสังคมนะครับซึ่งปัญหาเนี่ยเขาบอกว่า 80% 90%มาจากปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวทีนี้ผมอยากถามอาจารย์ว่า
ครับ
วิธีการแก้ไข ปัญหาที่จะทำให้ พ่อกับแม่เนี่ยมีปัญหาแตกแยกกันเนี่ยอาจารย์มันในแนวทางอิสลามแล้วมันมีวิธีป้องกันไหมครับอาจารย์ตรงนี้
เดี๋ยวเอาพ่อกับแม่แตกแยกกัน
ครับผมครับผม
ไอ้พ่อกับแม่แตกแยกกันก็เรื่องหนึ่ง
ครับ
ไอ้สังคมที่เกิดขึ้นไม่พ่อแม่ไม่ดีก็อีกอย่างหนึ่งอีก
อืมครับผม
อันนี้เนี่ย อิสลามเนี่ย บอกแล้วในอัลกุรอาน นะครับพวกท่านเนี่ยเป็นประชาติคุนตุมค็อยรออุมมะตินพวกท่านเป็นประชาชาติที่ดีที่สุด
ครับ
ที่ถูกส่งมา อุคริยะตลินนาสถูกส่งมาให้กับมวลมนุษยชาติตะมุรูนะบิลมะรูฟวะตันเฮานะอานิลมุนกัรวะตุมินูนะบิลลาห์ ชักชวนไปสู่ความดีห้ามปรามจากความชั่วและศรัทธาในอัลลอฮ์
อืม
ศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาสังคมมันจะแก้ได้ด้วยการชักชวนไปสู่ความดี
อืม
และก็ห้ามปรามจาก
ครับ
ความชั่วนี่แหละครับถ้าทุกคนทุกบ้าน
อืม
ตั้งคติว่าฉันเนี่ยเป็นประชาชาติที่ดีที่สุดแล้วก็คือยุคสุดท้ายยุคนี้ หน้าที่ ประจำวันของเขา ชักชวนไปสู่ความดี ห้ามปรามจากความชั่วในบ้านมันก็จะดี
ครับ
ความชั่วมันก็จะไม่เกิดแต่เพราะว่าเราลืม หน้าที่ตรงนี้ไปว่าเรามีหน้าที่สำคัญอยู่นะคือการชักชวนผู้คนไปสู่ความดีพอจะชวนคนอื่นไปทำความดีแล้วตัวเองไม่ทำมันก็
อืม
อยู่ไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นคำพูดที่ล็อกคอตัวเอง
อืม
นะเพราะฉะนั้นการจะแก้ไขปัญหาสังคม ยืนบนหลักการนี้และคราวนี้คุณจะไปใช้ในวิธีการไหนก็แล้วแต่ ใช้ในวิธีการของสมาคมใช้วิธีการองค์กรใช้วิธีการชุมชนใช้วิธีการหมู่บ้านการศึกษาทุกๆอย่างที่นำไปสู่ความดีและหักห้ามจากความชั่วมันจะช่วยลดปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงนะครับและก็อีกประการหนึ่งก็คือส่งเสริมให้มีความรู้ ถ้ามีความรู้มันก็คือแสงสว่างแต่ความไม่รู้มันก็คือความมืด
ครับ
นั่นแหละครับปัญหาทั้งหมดมันจะแก้ด้วยกับ ชักชวนไปสู่ความดีแล้วก็ให้ความรู้กับผู้คน ความไม่ดีเนี่ยเรา ไม่สามารถที่จะ ไปปัดเอาความไม่ดีออกมันไม่ได้
ครับ ครับ
มันต้องเอาแสงส่องเข้าไป ไอ้แสงที่ส่องเข้าไปก็คือความดีที่ส่องเข้าไปความรู้ที่ส่องเข้าไปนั่นแหละความไม่ดีมันถึงจะหายแต่ประเภทว่าดึงออกเนี่ยมันดึงไม่ได้
ครับ
ต้องเอาสิ่งเหล่านี้เติมเข้าไปในสังคมให้เยอะๆและอินชาอัลลอฮ์สังคมก็จะดีขึ้นไป
ครับ
นะครับทั้งครอบครัวชุมชนและก็ประเทศชาติด้วย
ครับสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ได้ฝากไปถึงน้องๆหน่อยนะครับว่าแนวทางการจะเป็นลูกที่ดีในสังคมอิสลามนี้ควรจะต้องเป็นอย่างไรครับอาจารย์สั้นๆครับอาจารย์
เอาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นไอดอล นะอย่าไปเอาคนนั้นคนนี้เป็นไอดอลเอานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นไอดอลถ้าคุณเอานบีเป็นไอดอลเนี่ยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นไอดอลเนี่ยโอ้โหเบอร์หนึ่งนี่เป็นฮีโร่ของฉันเนี่ยอินชาอัลลอฮ์คุณก็จะเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่คุณก็จะเป็นคนที่ดีของคนในสังคม กับมุสลิมกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมแม้กระทั่งสัตว์เนี่ยเขาก็จะได้รับความเมตตาจากคุณด้วยเพราะคุณเอานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นไอดอลครับผม
ครับผมสำหรับนี้ต้องขอขอบคุณวิทยากรของเรามากนะครับอาจารย์นะครับก็มีโอกาสหน้าก็จะได้มาเยี่ยมเยียนกันใหม่นะครับ
ครับ เจอกันใหม่ ครับสลามอะลัยกุมครับ
สลาม